เสร็จนะครับพร้อมนะครับพี่อิง and action
เล่นทายตัวย่อไม่ได้เพลงเนี้ยห้ามเลยอ่ะ
สองสามถ่าย
ไปถ่ายรูปมานิดนึงแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะติดหน้าตู้เลย
คนจะปล่อยนะ
ขอโทษทีนิดนึงหน้าคุ้นจังเลย
เฮ้ยเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
ค้างไว้จนกว่าแฟลชจะขึ้นนะ
ทำไมวันนี้ผมยาว
ต่อเอาต่อติดติดติดเอาเพราะว่าไปตัดผมมาคิดว่าจะยาวทันแต่ไม่ทันพี่ท็อปไปตัดผมนะออกหนึ่งนิ้วโอเคได้เลยหนึ่งนิ้วนะลูกออกจากร้านมาถ่ายให้ดูพี่ท็อปอลีดอะเราเงียบไปนานมากอะต่อกลับมาหนึ่งนิ้วเหรอลูกนี่หนึ่งนิ้วเหรอหนึ่งนิ้วของเราไม่เท่ากัน
หนึ่งสองสามถ่าย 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 หนึ่งสองสามถ่าย
พร้อมนะครับ and action ครับ
อ่ะหนึ่งสองสามถ่ายหนึ่งสองสามถ่ายคัดครับ ไปก่อนปุ๊บใช่ป่ะก็เทคทำแบบนี้เลยแล้วบอกว่าแบบ กลับก่อนนะ ต้องเทคแป๊บนึงเลยเพราะแบบ โอเคคัดครับขออีกที
cut ครับ
มองไว้มองไว้ ยิงเขาจะไปแล้วนะ อยู่กับตัวเองไปเลย คุณลงถ่าย
มากล้องพร้อมแล้วกดเลยครับ เสร็จนะครับพร้อมนะครับพี่อิง and action
เล่นทายตัวย่อไม่ได้เพลงเนี้ย
อ่าใช่
โอ้โห ห้ามเลยอ่ะ อันนี้ยังเรียนอยู่ปะ
เรียนครับ
เรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนราม เรียนเอง
ใช่เป็นคนเชียงใหม่
นี่ก็คนเชียงใหม่
พูดถ้าผมพูดคำเมืองคนเมืองเขาจะชอบฟังแล้วแบบเขาบอกว่าเจ็บแอว มันเหมือนมันเหมือนแบบพูดไม่ถนัด
หนูก็พูดปลาแรดอยู่นะลูก
พูดปลาแรด ทั้งกลาง
แปลว่าอะไร
แบบทองแดง แบบเหมือน
พูดเหน่อ
พูดเหน่อพูดเหน่อเหน่อสำเนียงกลางเงี้ย
ใช่คือชื่อว่านานี้แต่ว่าผมชอบเรียกตัวเองว่านานี้
อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ยใช่ไหม
แปลว่าแปลว่าอะไรตอนแรกน้องพูดว่านานี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรไงพี่เอาอะไรแปลว่าอะไร
เข้าใจแล้ว กลับก่อน
เออกลับไปเปลี่ยนชุด
เบาขนาดเนี้ยกลับก่อนเลยดูเขา
ปิดรูปหน่อยหนึ่งสองสามถ่ายสามเห็น หนึ่งสองสามรูปที่สาม
สวัสดีนานี้ ตื่นเต้นไหม
สวัสดีครับตื่นเต้นครับเป็นยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่หญิง
รู้สึกยังไงบ้างฟังเพลงแล้วชอบไหม
ชอบนี่ฟังจนจะร้องได้อยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยไหนร้องหน่อยไม่ได้
ร้องว่ากลับก่อนนะ
ใช่
บ๊ายบาย
เอาแค่นี้เหรอ
กลับก่อนละ
เออบ๊ายบายกลับก่อนนะ
ฝากติดตามเพลงกลับก่อนนะผลงานแรกของนานิที่ได้ร่วมงานกับพี่หญิงเลยครับ
ตกลงนานี้แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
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 อืมดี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 นี่ดี
ทำไปก็ให้หน้าที่
นี่บอกกล้องนี่บอกกล้องนี่
นี่บอกนี่
บอกนี่
อย่าด่าผมเลยนะครับ
ไปด่าพี่บอส
ด่าพี่บอสนะครับเราเล่น
หนึ่งสองสาม
แล้วคือในเรื่องผมชอบคนนี้
อ่าผมชอบคนนี้
กอดอย่างนี้แล้วเอียงไปหาคนนี้ไหม
อ่า
ทำให้รู้สึก
มายืนข้างๆแบบนั้น และอิงนิดเดียวอิงพูดเลย
อีกนิดเดียวพูดเลยค่ะ
น่ารักแบบน่ารักมากรอด เดี๋ยวพี่คิววะ
เออคิวเหอะคิว
พี่คิว
เมื่อกี้แบบสะดุ้งกล้องผ่านมาแล้วแบบนิดนึง
อ่ะโอเคได้
เราพูดว่า ดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บจะกลับแล้วนะ
เขายังไม่กลับเขาแค่แบบเดี๋ยวจะกลับละ
ได้ยินปะวะ
แต่ผมก็
รู้แหละแต่ว่าต้องเนียนๆนะ
เฮ้ยแป๊บจะกลับแล้วนะ ถ่ายรูปกับ ทำไมนะ
บอกเมื่อกี้หันมายิ้มขิงเหรอว่าแบบว่าเออชวนผู้ชายไปถ่าย
เข้าได้แล้วอ๋อเรายิ้มดีใจที่แบบว่าเขาไปกับเราด้วย เอ็ม วี นี้แบบรู้สึกว่าตัวเอง วืดที่สุดเท่าที่เคยวืดแบบว่าแบบอ้าวอย่างเงี้ย ฉันอกหักเหรออย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราก็เป็นคนปกติไงมีอกหักได้มีเสียใจได้เหมือนกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบว่าสดใสเป็นอะไรเนี่ย
ร้อย
เฮ้ยไหนแก้วเราอะ เฮ้ยทุกคนชน
คนรีวิว
Inner มันซะก่อน
มาขนาดนั้นเราไม่อกหัก
ดู inner มันดิ อิงเด็กมาก อะไรไปสู้
เพราะว่าแต่งตัวแบบสไตล์น่ารักเข้าถึงง่าย
เขาบีบมึงว่าอะไรไหนบอกสิ
เขาบอกว่าจริงๆกูคนรักเพื่อนแต่แต่งตัวดูร้ายมากแล้วเห็นเล็บหน้าเลยผมคุณไม่ร้ายจริงๆ
แต่นานี้แบบเจือนใส่ฉันทำ เอ็ม วี พอเจอนัตตี้เดินมาก็คือนานี้แบบยิ้มอ้าว อ้าวนานี้
รักสามเศร้ามันก็จะเศร้าๆอย่างเงี้ยนะคะไม่มีใครสนหวังฝากซิงเกิลของก้อยจีจีนะคะ Play with me ค่ะ featuring your boy ที เจ ก้อยนัตตี้ Dream
Play with me
Play with me เล่นกันไหม
เอ้ย
เพลงอ้อล้อมมากคือแบบ
เกี่ยวกันใหม่สู้ปะเนี่ย เกี่ยวกันใหม่
เกี่ยวกันใหม่
เจอสามคนนี้เข้าไป
คุณอิ้งค์ วรันธรตื่นเต้นไหมคะกับการถ่าย
ตื่นเต้นเป็นกองแรกของปี สองพันยี่สิบสอง
เขาบอกว่า เอ็ม วี ตัวนี้คุณจะท้าทายการแสดงมากขึ้น คุณบอสบอกว่า
จะพยายามดูเป็นคนปกติมากขึ้นเขาเรียกว่าอะไรอะที่อื่นมันจะแบบดูไม่ดูไม่ค่อย
ไม่ได้เลียวขนาด
เออดูแบบว่าแบบสมมติว่าแบบอกหักก็ไม่ได้ถึงร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยมันกำลังจะปิดอัลบั้มไงก็รู้สึกว่าแบบอยากให้มันแบบไปแตะจุดนั้นบ้างในแบบบางเพลงอะไรเงี้ยคือเพลงนี้มันมีความแบบ ไม่สมหวังสุดๆอะ
แล้วตี้ก็เอาขามาชิดด้านหลัง โอเค
อ่าฟิล์มฟิล์มเป่าเดียวผ่านเลย เดี๋ยวต่อไปจะยิง
งอน งอนแล้ว
ต่อไป
เราเป็นคนยังไงเนี่ยไปนั่งมองเขาถ่ายรูป
เออใช่ปะคิดอยู่เหมือนกัน
ตัวนะครับ
กูใช้อยู่กูใช้อยู่
ไปไหนมาเนี่ยมาช้า โอเคครับครับ
ก่อนครับทุกคน
ได้ครับ
ได้ไหมครับ
แต่ฉันมืด
แหมก็ไม่สนใจเลยนะ
เออมันผมเป็นผู้ชายด้วยอ่ะแต่เขา
ผูกให้คนอื่นเขาแต่เขาเดินไปหาคนอื่นนะ
งานนี้เทแรงมากเลยอ่ะ
ทุกคน reset นะครับ
มัดผมให้หน่อย ผมเคสค่ะ ผมเคสค่ะ ไม่มีใครคุยกับหนูเลยสักคนเลยอ่ะไม่ใช่แค่นานี้กับนัตตี้นะใช่ทุกคนเลย เคยแบบเป็นแบบอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วกลายเป็นคนที่ถูกลืมป่ะ เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะแบบเหมือนเอาเรามาด้วยปะเนี่ย
เหมือนทุกคนเห็นอิงมันผี คุยด้วยอ่ะ
ไม่มีใครชมแบบว่าเฮ้ยมัดผมให้กันเลยว่ะเฮ้ยมันมัดให้เลยว่ะอะไรไม่มีพอนัตตี้เดินมาทุกคนแซวให้
ไม่เข้าฉาก
เพราะว่าเดี๋ยวคนชี้นี่คนที่มันอยู่กับอิงนี่
มองไว้มองไว้มองไว้ดี
น้องเสร็จแล้วขอบคุณน้องนะคะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าโกรธกันนะครับ
ไม่มีใครโกรธหรอกโอ้ย
ฉันต้องขอกลับก่อนนะ ตรงนี้คงไม่จำเป็นต้องมีฉันคืนนี้มันคงต้องจบแล้ว ให้เธออยู่กับเขาดีกว่า ฉันไม่อยากจะเสียเวลามันไม่ใช่ที่ของฉัน กลับก่อนนะ